สวัสดีครับอยู่กับผม JKL นะครับผมกันในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรีส์ปั้นไอดีสายฟรีเป็น EP ที่ 23 แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็เป็นวันเสาร์นะครับผมเสาร์ที่ 29 ใช่ไหม อาทิตย์ 30 จันทร์ 31 ใช่ครับ วันนี้วันที่ 29 แล้วนั่นเองนะ ก็ เดี๋ยววันจันทร์นะครับโคลาโบก็จะใกล้เข้ามา แล้วนั่นเองนะ ก็วันจันทร์ก็ วันจันทร์ตอนตี 4ก็ปิดเซิร์ฟนะครับ แล้วก็เปิดเซิร์ฟมาน่าจะ 10 โมงเช้านะครับ โอเคก็ ID นี้ผมเนี่ย ในวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะ ผมก็ได้ทำการฟาร์มเลเวลไปแล้วนั่นเองนะ ซึ่งตอนแรกขนนกผมก็มีอยู่ประมาณ 5,000 มั้งครับ ผมจำไม่ได้นะ ซึ่งตอนนี้ก็เหลืออยู่ 95 นะครับ เมื่อเช้าผมฟาร์มแบบเต็มบบเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ ขนนกก็หมดเลยนั่นเองนะครับ หมดเกลี้ยงเลยนะ ก็โอเคครับมา spin กันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าจะได้อะไรกันบ้าง โอเคครับ รอบแรกมาก็ได้เป็นกบเขียวนะครับอ๋อซึ่งในวันนี้นะครับผมเป็นวันเสาร์นะ ก็จะมีการ ปิดลีกแล้วนั่นเองนะ ซึ่งรูบี้ก็จะเอาไปทำอะไรกันก็คอมเมนต์ได้นะ แต่ว่าผมจะ เก็บไว้เปิด collabo หน้าแล้วนะครับ ผมจะไม่เปิดกบแล้วนะ เพราะว่า ผมคิดว่าดวงผมไม่ได้จะดีขนาดนั้นนะครับ ที่กบ hyper จะออก 2 ตัวให้ผมนะ เพราะฉะนั้นผมจะเก็บไปเปิด collabo หน้าดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกิจกรรม เขาวงกตนะ ก็จะได้ ruby เพิ่มอีก100นะครับผม แล้วก็ตั๋วกาชาอีก 12 ใบ เพราะฉะนั้นก็ เอา ruby ในส่วนนั้นนะครับ ไปเปิดกาชาในเดือนหน้านั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งอันดับผมอยู่ที่ 73,000 อย่าหลุดมา100,000ก็พอนะ โอเคครับ ก็ ไป PVP กันดีกว่านะครับ PVP ซึ่งตอนนี้ผมก็ผมโดนซัดยับเลยนะครับ เมื่อเช้าผมก็ นั่ง PVP นะ โอเคครับผมมาดูกันนะว่าผมจะไปเพชร3ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งเมื่อเช้าแต้มผมได้อยู่ที่ประมาณ 1,700 กว่าๆเกือบเพชร3แล้วแหละ แต่ว่าตาสุดท้ายที่ผมเล่นเนี่ยมันแพ้นะครับ ประมาทไปหน่อยนะ ไม่งั้นก็คงเพชร3ไปละ โอเคครับ ทีมนี้ผมจะตีทีมนี้เลยละกันนะครับ ซึ่งทีมนี้ก็มีเจ้าตัว บอสมืดนะครับ แล้วก็ไกลทองแซลลี่หน้าไม้ ซึ่งเอาจริงแซลลี่หน้าไม้ตอนนี้ผมคิดว่าปั้นมาก็ ไม่น่าจะคุ้มแล้วนั่นเองนะ มาดูกันนะครับว่า แซลลี่หมากรุกเวล102ผมเนี่ย จะกันให้ผมไหวหรือเปล่านะครับ โอเค ซึ่งบินเขาก็จะเป็นอาริสบินนั่นเองนะ แล้วก็เขาก็มีเป็นเจ้าตัวแซลลี่หมากรุกเหมือนกันนะครับ ก็มาดูกันนะว่าบินใครจะตึงกว่ากัน หรือว่าการบินใครจะตึงกว่ากันนะครับ ซึ่งก็วัดกันที่การบินแล้วนะครับ เพราะว่าการบินเขา140ใช่ไหมผม100กับ2ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยครับ เดียวดาย U43 ผมก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมนี้รอบต่อไปครับ ทีมต่อไป เรามาเจอกับทีมไหน หอคอยผมเล่นไปยังวันเนี้ย อุ้ยยังไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็เล่นให้119นะแล้วก็วันจันทร์โคลาโบมาก็120เพราะฉะนั้นมันแม็กไม่ทันเดือนนี้แน่ๆแหละผมว่านะ หรือว่าผมจะไป หา ruby ตามหลืบตามซอกอีก30 ruby แล้วมาสุ่มกบดี ก็แอบยากนะครับ เดือนหน้าผมก็อยากเปิดเกียร์ผมก็อยากได้เกียร์โดนแน่นอนนะครับ อะไรเนี่ย โอ้โห ใส่ดาบไม้เฉยนะครับผมว่าดาบไม้ใส่ให้ตัวบินอะคุ้มนะผมว่านะครับ แต่ก็นั่นแหละนะครับมันก็ แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบนะครับโอเค PVP กันต่อดีกว่านะครับ ก็มาดูกันนะว่าทีมผมจะไหวกับทีมเขาหรือเปล่าเขาแช่มาผมไม่แข่งผมไม่โล่นะ ผมคิดว่าอาจจะไหวนะครับ อุ้ยแต่ว่าดาวินชีเขาเกินไปไหมอ่ะเขามี reset ไหม ดาวินชีอย่างเวอร์เลยนะผมว่าผมปั้นดาวินชีดีมั้งโอ้โห พัดไม่ทันนะครับแพ้บอสมืดเกียร์ damage เฮ้ยเกินไป ผมว่าผมไปทองเพชร3ไม่น่าไหวแล้วแหละน่าจะปล่อยทอง1เลยนะครับ โอ้โหดาวินชี เอาเรื่องเลยนะครับ หรือว่าผมควรจะเอาไอ้นี่ออกดีเลย แล้วก็ใส่เป็นดาวินชีแทนนะซึ่ง ผมคิดว่า มีหรือไม่มีก็อาจจะไม่ต่างกันเท่าไหร่มั้งครับ เอาไงดีอ่ะเอาจริงลีกผมนี่ดาวินชีโหดมากนะ <laughs> ลีกทองหนึ่งเนี่ยนะครับผมบอกเลยแต่ถ้าลีกเพชรขึ้นไปนี่แอบใช้ยากนิดหน่อยนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับไอดีผมมันอายุการใช้งานแค่ เกือบจะ4 เดือนเองนะ ยังไม่4 เดือนนะครับ โอเคมาเล่นหอคอยยอมใจยอมอกยอมใจกันหน่อยละกันนะผมจะเอา100 ruby ก็พอนะครับไปเพชร3ไม่น่าไหวไอดีนี้ผมไปย้อนดูคลิปมาละ ผมขึ้นเพชร3ไปแล้วนะครับสำหรับไอดีนี้เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องรีบดันอะไรมากก็ได้นะครับ ซึ่งมาดูกันนะครับว่า ID ผมเนี่ยจะขึ้นป้าย L ก่อนอายุ ID 1 ปีได้หรือเปล่านะครับซึ่งสถิติที่ผมเคยทำไว้นะก็ 8 เดือนนะครับในการ ปั้น ID ขึ้นป้าย L นะครับ ก็ถือว่าไวไหมมันก็ไวแหละนะสำหรับ ID ที่ ฟาร์มมั่งไม่ฟาร์มมั่งนะครับ ID นั้นก็คือ ID L6 ผมนะ ID X2 นะครับ ก็คือ ถ้าใครติดตามมานานก็ซีรีส์ดองพี่ 7000 นั่นแหละนะครับ ก็ซีรีส์นั่นแหละนะครับเป็น ID ที่ผมปั้นขึ้นเวลไวที่สุดแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ขึ้นไป L ไม่ได้ทำคลิปนะครับ หมดไฟนะครับผมโอเคตัวกระชาก2ใบนะเรียบร้อยครับแล้วก็รอบนี้นะครับห้าม Challenger ประเภทพลัง ห้ามใช้ Ranger ประเภทพลังทีมนี้แล้วก็เอาไลออสคุณกินแล้วก็ไมกี้บาวช้างออกไปครับ แล้วก็ใส่เป็นไหวพริบว่องไว โอเคครับมันเป็นด่านอะไรอะด่านกงใช่ไหมถ้าด่านกงผมจะใช้นายอำเภอนะแล้วก็ กบบินนะครับลูกเลิฟผมเองนะ stage ช่วยเหลือถ้าน้ำเสียเปรียบ ไม่ใช่ด่านกงนะเปลี่ยนเอาเจ้าตัว กบอบออกนะครับ เอากบอบออกแล้วก็ไหวพริบว่องไวแล้วก็จะเรียงตามระดับเอาไอไว้มาหน่อยละกันนะเดี๋ยวปั้นเล่นไม่คุ้มนะครับ <laughs> ปั้นมาทำไมผมไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะน่าจะไปปั้นอนูบิสมากกว่านะครับปั้นอนูบิสน่าจะคุ้มกว่า ถือว่าตัดสินใจพลาดเองนะเพราะว่า ผมก็อยากรู้ไงว่าไอไว้เนี่ยปั้นแม็กมันจะโหดไหมนะครับ ก็สรุปก็ตามสภาพนะครับ มันก็ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละมันก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ถ้าต้องมีเกียร์โดนแล้วก็อัพธาตุนะ แล้วก็เน้นปล่อยตัวออกมาให้ตายนะครับแล้วก็ใช้ลาดแค่นั้นเลยนะครับตัวมันไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค เหลือ มัวแต่โม้ไม่ได้ดูจอเลยนะครับ แพ้เจ้าตัวปากลิ้นห้อยนะครับไอ้ลิ้นห้อย มัวแต่ขี้โม้นะครับไม่ได้ดูจอนะ โอเค รอบนี้ครับเมาไหมผมคิดว่าผมไหวอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าไม่มัวโมก็อาจจะไหวนะครับ ต้องดูจอด้วยแหละประเด็นนะครับโอเคก็นั่นแหละนะครับสำหรับไอไว้นะซึ่ง Anubis ส่วนตัวผมยังมองว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่ไม่ควรปั้น9ดาว max นะ เล่นได้อย่างมากสุดก็แค่ hyper max นะครับสำหรับ ID ใหม่ๆแต่ว่าถ้า ID ไหนที่เล่นมานานแล้วผมว่าน่าจะได้ตัวดีๆกันหมดแล้วแหละ แต่ ID ผมมัน ก็ดวงดีไหมมันก็ดีแหละนะครับแต่ว่า ดวงดีแค่ Ranger แหละแต่ว่าเกียร์นี่ ไม่เอาอ่าวเลยนะครับเอาจริงๆอ่ะ คือแบบตอนเปิดเกียร์คริสต์มาส 3,000 นี่มันแทบไม่ได้อะไรเลยนะครับมันก็เหลือเกินไปนะครับ โอเคด่านกงนะกลับมาอยู่ในสภาวะปกติครับ อุ้ยลืมเอาเพื่อนมานะครับ โอเค ไปกันที่เลนล่างครับแล้วก็ปล่อยตัวบินเลนกลาง แล้วก็ย้ำเลนบนครับผม เหลือเลนกลาง2เลนบน5นะครับโอเคย้ำเลนบนไปครับ ซึ่ง เอาจริงถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการเปิดกาชานะผมแนะนำให้ลองปั้นไอดีเพิ่มนะครับมันจะ ช่วยบรรเทาความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันฮิวใจได้นะครับผมเล่นหลายดีอะเอาจริงๆนะแต่ว่าต้องมีเวลาเล่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีเวลาเล่นเนี่ยเราก็ไม่มีเวลาไปฟาร์มตั๋วกาชานะก็ เราก็จะไม่ได้เปิดกาชาอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ อาจจะคนนึงอาจจะเล่นสัก ID 2 ID เนี่ยผมก็ว่ากำลังงามเลยนะพอเหมาะพองามนะครับแต่ว่า ผมมันบ้าคลั่งเกินไปนะครับเวลาก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วก็เล่น9 ID เลยนะครับโอเค ก็บ่นอะไรไม่รู้นะครับคลิปนี้ก็มันคอนเทนต์มัน เดือนนี้มันช่วงสิ้นเดือนแล้วนะคอนเทนต์มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะคอนเทนต์เกมนะ อุ้ยมี600ขนแต่ว่าผมจะยังไม่แลกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ไปรอแลกรอ อ้าว ขนนกมี200แล้วเหรอ ขนนกมี200อันนี้ผมอุ้ย ลืมล่ำนะครับน่าจะมาสุ่มไว้เมื่อเช้าแล้วก็ เอาขนนกให้พอดีแล้วก็เล่นแล้วผมก็เอาไปเล่นนะ ซึ่ง ไม่รู้ว่าจะมีใครถามไหมแต่ไม่น่ามีหรอกผมก็จะมาพูดให้ฟังในคลิปนี้เลยละกันนะครับ เทคนิคฟาร์มเวลของผมนะก็เอาจริงๆก็ดูช่องอื่นกันก็ได้นะผมว่าคนอื่นก็น่าจะฟาร์มประมาณนี้แหละผมก็อาจจะ ไปเอาจากช่องอื่นมาอีกทีหรือไม่ก็ ผมที่จริงผมก็ฟาร์มตามความรู้สึกตัวเองแหละ ถ้า ไม่ใช่เดือนแบบเดือนพิเศษนะครับเป็นเดือนปกตินะ ผมจะฟาร์ม ดาวเคราะห์ลีโอนาร์ดนะครับ4 5 6หอสมุดลึกลับเนี่ยผมฟาร์มหมดนะ1 ถึง 6ด่านธาตุนะครับ4 5 6แล้วก็ลูกบาก4 5 6แล้วก็จะเป็นกะโหลกหินอมตะ4 5 6นะครับแล้วก็ใน stage หลักที่จริง ช่องของ นายศิลปะก็ได้บอกไว้นะครับว่าเอาจริงใครจะฟาร์มเวลให้เล่นด่านยากด้วยนะด่านยาก1 ถึง 6มั้งถ้าผมจะไม่ผิดแต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะผมไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับ ด่านยาก1 ถึง 6นะที่นายศิลปะเขาแนะนำนะครับแล้วก็ ด่าน stage หลักเนี่ยขึ้นอยู่กับ ID ของเพื่อนๆเลยนะครับว่า อยากจะฟาร์มหินศักยภาพไหมแต่ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องหินศักยภาพเหมือนผมนะ ผมก็จะเล่นนี่เลยครับด่าน CC1 นะครับ ซึ่งด่าน CC1 เนี่ยก็กดคูณ10ไปเลยครับแล้วก็เล่นๆไปนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะครับผมจะไม่เล่นนะเพราะว่าเป็นการประหยัดขนนกนะครับ ซึ่งด่านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้นะครับผมแล้วก็ ใครไม่ได้ทำเจ้าตัวเจสสิก้า P100 เนี่ยทำได้ครับ เจ้าตัวมง P100 ทำได้แล้วก็เจ้าตัวมูลอวกาศนะมูลนักบินนะครับทำได้นะครับแต่ว่าผมไม่ทำนะ ทีมผมก็ มีเจสสิก้าที่ทำไว้แหละแล้วก็มี2ตัวนะอีกตัวไม่ max นะครับยังไม่ได้ทำ แล้วก็จะมีไอมงนะครับมงกับตันมง master เนี่ย P100 ได้นะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าตัว มูลนักบินตัวนี้นะครับทำ P100 ได้ซึ่ง ID ใหม่ๆเนี่ยควรทำทีม P100 ไว้นะครับเพราะว่า สำหรับสายฟาร์มนะแต่ถ้าไม่ได้เน้นฟาร์มอะไรมากเน้นเล่นแค่ quest ประจำวันก็ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับสำหรับ P100 ซึ่งผมก็ทำไว้นะครับ ซึ่งก็มันมีข้อดีตรงช่วยเราฟาร์มด่านได้นะครับ แต่ว่าตอนผมฟาร์มเวลเนี่ย ผมจะใช้เป็นทีมที่ 5 นะครับ ที่ผมได้ตั้งไว้ก่อนที่ผมจะเล่นหอคอยนะ ผมจะตั้งให้ พี่คะแนนกบน้อยที่สุดนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องมาย่อยตัวละครบ่อยนะ ซึ่งก็ส่งผลกระทบไหมมันก็ส่งผลกระทบสำหรับสายฟาร์มบางคนแหละ บางคนแบบอยากได้หินศักยภาพนะ ก็ ใช้แนะนำให้ใช้ P100 นะครับ ทีม P100 แต่ผมไม่เอานะครับ ซึ่งตอนนี้ ศักยภาพผมมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็มาบ่นเลยไม่ดูนะครับผมก็ ตอน EP ที่แล้วผมเวลเท่าไหร่อ่ะ น่าจะ U73 มั้งครับ ซึ่งEP นี้เนี่ยผมก็ ปาไป U76 แล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมน่าจะฟาร์มเวลแบบ บึ้มบั้มเลยนะครับ เพราะว่า นั่นแหละนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้กันก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ